ไปค่ะ ไปเอากล้ากับแม่ มาดำต่อ แม่ถอนกล้าอยู่ฝั่งโน้นค่ะ ว้าย ว้าย ข้าวสวยไหมคะ ข้าวสวยไหม สวยมากแล้ว สวยมากแล้วค่ะ นี่ ได้น้ำไงคะ เดี๋ยวถ้าใส่ปุ๋ยเข้าไปยิ่งงามกว่านี้อีก <laughs> ก็จะแตกกอ ใบก็จะเขียวตั้ง ต้นก็จะอวบ เราก็จะเริ่มตั้งท้อง เริ่มตั้งท้อง ก็รอให้ข้าวสุก เพื่อที่จะเก็บเกี่ยวได้เป็นลำดับต่อไป แม่ถอนกล้า แม่ถอนกล้าอยู่ฝั่งโน้นค่ะ ฟ้าสางก็ดำอยู่อีกทุ่งนึง ไป อืม กี่มัดแล้ว สองมัด สองมัดแล้ว
ลกยาก มันดูดอันนี้แล้วก็มันลกขาด
ค่อยๆดึงอย่าไปดึงแห้ง
นะ
ค่อยๆดึงอย่าไปดึงแห้งค่ะดึงแห้งมันขาด
ค่อยๆดึงกูขนาดกูเอา มือจก ขี้ดินไหนให้มันโลมแล้วก็ให้มันดึงขึ้นไง สองมาถึงพ่อบ่
พออยู่
แม่บอก
อืม
หนูกลางๆบ่ไงเด้อย่างไปหากลางๆเสียบปุ๋ยเสียบผีเอ้า
กลางๆนั่นแหละอันนี้ก็กลางๆ เดี๋ยว